สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทายนะครับ เอฟ ซี ยามเช้านะครับ ทุกมื้อนะครับ ก็บ่ไปไสครับ ก็อยู่แต่บริเวณโรงดินปลูกพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าฟ้าวเบื่อนะครับ อย่าฟ้าวหนีกันนะครับ คือชีวิตคนทำงานพี่น้อง มันเลือกบ่ได้ครับว่าสิไปเว้าอยู่ไสหรือว่าสิพา เอฟ ซี ได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็อยู่หน้างานครับ ทุกๆวันนะครับ ก็จะมาพูดกับ เอฟ ซี ภายในโรงดินนี่แหละนะครับ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง จะซีนถุงดินนะครับ ให้มันได้สัก สี่สิบห้าสิบ ถุงนะครับ แล้วก็จะออกไปเอาแกบนะครับ ไปเอาแกบดำนะครับ ชีวิตก็สิวนเวียนอยู่จั่งซี้พี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งานครับ บ่ได้ไปไสครับ เฮ็ดแต่เวียกแต่งานก็รอ ออเดอร์จากลูกค้านะครับ ออเดอร์ลูกค้าตอนนี้ก็มาหลายพี่น้อง คือตั้งแต่ผมทำดินปลูกมานะครับ มันบ่มีมื้อใดพี่น้อง ที่จะขายไม่ได้นะครับ แล้วก็ การเติบโตนะครับ ผมว่าปีหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือกับผมก็บ่ได้เขียน อ่า อาจจะไม่จดบันทึกหรือทำข้อมูลอะไรมากมายนะครับ แต่ ขายไปขายไปครับ มันจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาทุกปีครับ ปีหนึ่งก็ต้องล้าน ล้านสองล้าน ไม่ใช่ล้านสองล้านบาทเด้อพี่น้อง ร้านที่เพิ่นค้าขายนะ ร้านต้นไม้ ร้านที่เอาดินเราไปขายนะ เพิ่มมาปีละหม่องสองหม่องนะครับ ก็ มันจะเป็นแบบ การเติบโตที่มั่นคงครับ คือร้านทุกร้านที่ผมได้ไปส่งนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านที่ ที่มีความมั่นคงระดับหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่ขายมา ไม่ต่ำกว่าเป็นสิบปีนะครับ คือเป็นความโชคดีของผมอีกนะครับ ที่เฮ็ดดินปลูกนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในร้านที่มีความมั่นคง หลายๆคนพี่น้อง ที่มาเฮ็ด คือกันกับผม ไปบ่ได้ก็มีครับ เจ๊งก็มี คือมัน มัน มันบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ บ่เฮ็ดบ่ดีเดะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ขยันเดะ เพิ่นเฮ็ดดีแล้วก็ ขยันอยู่เดะครับ แต่ว่าหยังติมันไปบ่รอด คือจั่งผมว่าล่ะครับ ความโชคดีของแต่ละคนสิบ่คือกัน โอกาสของแต่ละคนมันสิบ่คือกันครับ คือผมก็คิดว่าผมเป็นคนโชคดีในระดับหนึ่งที่เข้าไปในร้านที่มีความมั่นคง หรือว่า หรืออาจจะเป็นแบบ คือภาษาบ้านเราก็สิว่า ดวงสมพงษ์กัน มีบุญวาสนาต่อกันมาแต่ชาติก่อนหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับก็จั่งได้เข้าไปขายให้เพิ่น เพิ่นจั่งได้เปิดโอกาสให้เรา ขนาดลูกน้องนะครับ ขนาดลูกน้องร้านที่เพิ่นขายต้นไม้เพิ่นก็ว่า โอ้ โชคดีนะนะครับ ที่เลาซื้อเจ้า เพราะว่าเลาบ่เคยคุยกับไผ บางร้านเขาสิเว้าจั่งซี้นะครับ ผมก็บ่รู้คือกันพี่น้อง ผมก็ด้วยความที่ว่าหาลูกค้าเราตัวอย่างไป เราก็ไปเสนอเพิ่น เพิ่นตอบรับจังหวะนั้นก็โอเคไปแล้วก็ได้ขายกับเพิ่นมายาวยาว อีกอย่างนะครับ ผมก็จะเน้นในการส่งไวครับ ส่งไวนะครับ คือสิฟ้าวส่งให้ทันทีนะครับบ่ได้รอนะครับ ไม่ได้รอยากนะครับ รอก็ไม่นานพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งนี่พี่น้องรอสินค้าอาทิตย์หนึ่งนี่เกี่ยวกับดินปลูก เอฟ ซี อย่าคิดว่ามันรอนานนะครับ กว่าสิเฮ็ดได้แต่ละถุง กว่าสิหมักได้นี่ มันใช้เวลาอยู่จักเดือนพี่น้อง มัน มันอย่าไปมองว่า โอ๊ย ข้อยคือรอโดนแท้บ่ได้ขาย คิดเบิ่งว่าเขาหมักอยู่จักเดือนจั่งได้ขายครับ จั่งสิขายได้ นั่นล่ะครับ มันบ่แม่นว่าของที่อยู่ตามชั้นตามห้าง บ่แม่นไปซื้อปลากระป๋องพี่น้อง บ่แม่นไปซื้อมาม่าอยู่ตามเชลฟ์ที่มันสิทอดปุ๊บออกมาขายปั๊บได้เลยนะครับ มันบ่แม่นแบบนั้น มันบ่แม่นเสื้อผ้าที่เราไปย่างประตูน้ำสิหยิบจับแล้วมาขายได้เลยครับ ของหมู่นี้มันใช้เวลานะครับ ในการผลิตตัวของมันครับ กว่าสิมากรอก กว่าสิมาเย็บถุงพี่น้อง กว่าสิเป็นผลิตภัณฑ์เป็นรูปร่าง เฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮ็ดให้พี่น้อง ผู้อยากมักปลูกต้นไม้ได้ไปขาย มันเป็นของที่ใช้เวลาอีหลีครับ คนเฮ็ดก็ต้องใจเย็นครับ คนใช้ก็ต้องรอได้ คนใช้ก็ต้องรอได้ครับ มัน มันบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บสิไปขายได้เลยพี่น้อง อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี หรือว่าคนที่อยากขายครับ คือมันอาจจะไม่ทันใจตัวเองครับ มันก็แม่นพี่น้อง เพราะว่าผู้เราขายนี่เว้าซื่อซะพี่น้อง อยากขนไปเป็นรถพู้นล่ะนะครับ อยากเฮ็ดไว้เป็นกองพะเนินเทินทึกน่ะ แต่มันเฮ็ดบ่ได้ครับ แต่ความสามารถที่เจ้าของมีน่ะมันเฮ็ดบ่ได้อีหลี เราก็เฮ็ดไปตามกำลังครับ สิเฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้เงินครับ มันก็บ่แม่นว่าใช้แต่เงินพี่น้อง ต้องใช้ฮอด อ่า บุคลากร ต้องใช้คนหลายหลายอย่างนะครับ มาเฮ็ด มาทำครับ ทีมงานก็ต้องพร้อม อ่า มันบ่แม่นอยู่ดีดีสิจับปุ๊บปั๊บมาได้เลยนะครับ ทีมงานเรานี่เป็นใจบ่อีกนะครับ คันทีมงานแบบมาบ้างไม่มาบ้าง หรือว่า ทีมงานบ่มีนี่เราก็เดินบ่ได้พี่น้อง ต้องใช้หลายองค์ประกอบหลายอย่างครับ มาเฮ็ดช่วยกันนะครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไว้ คือคนที่เฮ็ดธุรกิจนะครับ คนค้าคนขายอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง มันบ่แม่นว่าพึ่งแต่เจ้าของครับ มันต้องมีทีมงาน มีไม้มีมือ มีแขนมีขา สิมาเฮ็ดช่วยเรา สิสร้างองค์กร สร้างอนาคตนำกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ มันบ่แม่นว่าได้มาแบบฟลุกๆนะครับ มันมี อ่า จังหวะ มีโอกาส มีอิหยัง โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง คันเว้าไปก็สิว่า มันสิแม่นบ่นะครับ มันต้องลองเบิ่งครับ เอฟ ซี มันต้องลองเบิ่งว่า มันสิแม่นคือผมว่าบ่นะครับ มันบ่ง่ายครับ เฮ็ดอิหยังก็ช่างนะครับ โอกาส จังหวะ เวลา หลายหลายอย่างนะครับ แล้วก็ทีมงานเรานำนะครับ สิช่วยผลักดัน สิช่วยเฮ็ดของให้มันได้จั่งซี้ล่ะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับ ก็มาเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังประมาณนี้แหละครับ อ่า เพื่อเป็นแรงบันดาลใจบ่ คืออยากเฮ็ดบ่นะครับ อยากเอาไปปรับปรุงใส่กับเจ้าของบ่ อ่า อยากเห็นผมเฮ็ดแล้วขายได้ อยากไปเฮ็ดขายนี่ได้บ่ โอ๊ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดโลดครับ บ่ได้ว่ากันพี่น้อง เฮ็ดเลยครับ เรามีแรงเฮ็ด เราเฮ็ดไปโลดครับ คนที่ซื้อมันเป็นลูกค้าครับ ผมบ่ได้ไปกำหนดดอกว่าผู้นั้นสิซื้อเจ้า ผู้นี้สิมาซื้อกับไผครับ เราเฮ็ด เฮ็ดไปครับ ผู้ที่ซื้อเราน่ะมันมีเยอะแยะนะครับ เออ แล้วเราสิเฮ็ดได้โดนปานใดนั่นแหละ แต่ละคนก็สิไปหาโจทย์ไปหาคำตอบเองครับว่า สิมีแรงเฮ็ดได้โดนบ่ เออ สิเฮ็ดจั่งใดที่มันสิรวดเร็วลดค่าใช้จ่าย มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่าง สิเว้าไปนะครับ ก็บ่แม่นว่า อั่น ญ้องเจ้าของหรือว่าจั่งใดพี่น้อง มันหลายอย่างอีหลีครับ แล้วก็คนเว้าไปให้ฟังนี่ บางคนสิว่าคือบ่ย้านเขาเฮ็ดนำเจ้าของบ่ คู่แข่งสิหลายขึ้น ผมบอกเลยครับเฮ็ดโลดนะครับ บ่ได้ย้านครับ ถ้าเพิ่นมีแรงให้เพิ่นเฮ็ดไปครับ มัน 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 มันว่ากันบ่ได้ของหมู่นี้นะครับ อยากเฮ็ดอยากเกิดแรงบันดาล บันดาลใจมาเบิ่งนำผมเฮ็ด เฮ็ดไปเลย เออ เขาสิซื้อเราบ่ บ่นี่ล่ะอีกอย่างหนึ่ง ว่า <coughs> ผมสิสร้างฐานลูกค้าได้ส่ำนี้ ผมก็ใช้เวลาอยู่โดนเติบอยู่ คนที่มาย่างหลังเรา เขาก็ต้องใช้เวลาโดนคือกันพี่น้อง มันบ่แม่นง่ายง่ายครับ วัตถุดิบ ฐานลูกค้า โอ้ หลายอย่างพี่น้องนะครับ แต่ว่าไผอยากเฮ็ดอยากมาเบิ่งมาแวะเยี่ยมชมนำกันก็มาได้ครับ บ่ได้หวงได้แหนหยังครับ อ่า ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ผมก็สิได้ซีลถุงดินปลูกแล้วก็สิได้เตรียมอุปกรณ์เพื่อเอาแกบดำนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ